สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ทรายจากจุฬาติวเตอร์นะคะ จะมาแชร์ข้อมูลดีๆ แล้วก็ตอบคำถามน้องๆที่สอบถามกันเข้ามาค่ะ มาติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับน้องๆที่ถามเข้ามานะคะว่า ielts กับ SAT เนี่ยต่างกันยังไง ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าถ้าเป็น SAT Verbal นะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะเน้นการอ่านเชิงวิเคราะห์ แล้วก็แก้ไขหลักไวยากรณ์ให้ถูกต้องนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น ielts เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ถามไวยากรณ์ตรงๆ แต่ว่าจะมาเน้นให้อ่านทำความเข้าใจมากกว่าค่ะ เน้นเรื่องการอ่านแล้วก็เข้าใจบทความจะถามคำถามจากตรงนั้นมากกว่าค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เวลาเขียนคำตอบของ ielts เนี่ยก็ต้องระวังอยู่ดีค่ะ เพราะว่าถ้าเราผิดไวยากรณ์หรือผิด grammar ขึ้นมาเนี่ยก็จะโดนหักคะแนนได้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังเตรียมตัวที่จะสอบ SAT กันอยู่ แล้วสนใจจะมาลงเรียนคอร์สที่จุฬาติวเตอร์ ที่จุฬาติวเตอร์มีให้เลือกถึง 3 แบบด้วยกันค่ะ แบบแรกค่ะจะเป็นคอร์สสอนสดนะคะ อันนี้เป็นกลุ่มย่อยสอนโดยครูพี่เปิ้ลค่ะ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งจุฬาติวเตอร์ของเรานั่นเองนะคะ หรือว่าใครที่สนใจจะเรียนออนไลน์ก็มีเหมือนกันค่ะ คอร์สออนไลน์นะคะจะสอนโดยดร.ศิลป์แล้วก็อาจารย์โจ ซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยเป็นอาจารย์ประจำของมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ และแบบที่ 3 ค่ะเหมาะกับคนที่ตารางเวลาค่อนข้างไม่แน่นอนหรือว่าตารางแน่นนะคะ อันนี้เนี่ยสามารถจะมาลงคอร์สตัวต่อตัวกับเราได้ ติวเตอร์ของเราทุกท่านนะคะ จบการศึกษาขั้นต่ำปริญญาโทนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจจะมาติว ielts กับเราที่จุฬาติวเตอร์นะคะ เรามี 3 แบบให้เลือกด้วยกันค่ะ แบบแรกเลยนะคะ จะเป็นคอร์สกลุ่มย่อยค่ะ ที่สอนสดโดยติวเตอร์ของจุฬาติวเตอร์และอาจารย์เจ้าของภาษา อันนี้เป็นการสอนแบบรับรองผลด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากจะเรียนออนไลน์ ก็จะมีคอร์สออนไลน์ที่สอนโดยครูหลิงด้วยค่ะ อันนี้เนี่ยน้องๆสามารถที่จะเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าอยากจะเรียนแค่บาง part หรือว่าเรียนแบบ full course ทุก part เลยเป็นการรับรองผลเหมือนกันค่ะ และแบบที่ 3 นะคะ เหมาะกับใครที่ตารางเวลาค่อนข้าง busy นิดนึงนะคะ ก็สามารถจะมาลงเรียนคอร์ส private หรือว่าตัวต่อตัวกับเราได้ค่ะ โดยที่น้องๆเนี่ยสามารถจะเลือกวันแล้วก็เวลาที่เรียนเองได้นะคะติวเตอร์ทุกท่านของเราเนี่ยจบการศึกษาขั้นต่ำปริญญาโทเลยค่ะ การสอบนะคะมีเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นนะคะ เลือกทางที่ดีที่สุดเลือกจุฬาติวเตอร์นะคะ